สวัสดีครับ ผมรองเป็นไทยคณะทำงานไซเบอร์วัคซีนครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม 2565 ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเตือนภัยตามที่เคยสัญญากันไว้ว่าจะทำคลิปเตือนภัยในทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไร วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 ครับ เกี่ยวกับเตือนภัยไซเบอร์วัคซีน รู้ทันกลโกงมิจฉาชีพออนไลน์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องที่กำลังส่งต่อในไลน์กันอยู่ในขณะนี้นะครับ โดย มิจฉาชีพเนี่ยมีวิธีการใหม่นะครับที่เป็นแก๊ง Callcenter คืออันนี้แก๊ง Callcenter ชุดนี้ค่อนข้างทำการบ้านมาดี โดยที่เขาเนี่ยมีการตระเตรียมวิธีการต่างๆ เพื่อหลอกให้คนหลงเชื่อนะครับเขาทำอย่างไรวิธีการเป็นอย่างไร ฟังคลิปนี้แล้วจะรู้ทันแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้แน่นอนครับหายสงสัยแน่นอนว่าเอ้ยมันรู้ได้ยังไง อย่างแรกครับมิจฉาชีพกลุ่มนี้เขารู้ข้อมูลเรานะครับเขาโทรมาเขาก็จะพูดเลยว่าสวัสดีครับ แล้วก็เรียกชื่อเราอย่างผมคุณเป็นไทยสวัสดีครับคุณเป็นไทย คุณเป็นไทยได้เปิดซิมโทรศัพท์หมายเลขนี้ แล้วก็มีการ กระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ ฐานเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ โดยเบอร์โทรศัพท์ของคุณไทยเนี่ยที่เปิดไว้เนี่ย มีความผิดนะครับ เดี๋ยวจะให้คุยกับตำรวจนะครับ เสร็จแล้วในระหว่างที่คุยอยู่เนี่ยก็มีตำรวจโทรเข้ามาจริงๆนะครับ ก็ตกใจนะครับคำว่าตำรวจโทรเข้ามาเนี่ยเป็นโทรด้วยหมายเลข 191 โอ้โห ฟังถึงตอนนี้ก็จะตกใจเลยว่าเฮ้ยทำไมเบอร์ 191 มันโทรเข้ามาเครื่องของเราได้ล่ะ ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ มันเป็นแค่ทริคง่ายๆ ที่คนร้ายใช้กันอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็มีการตรวจพบว่ามีการใช้กันอยู่จริงๆ นั่นก็คือการใช้ไลน์โทรเข้ามา ปัจจุบันครับฟังก์ชันโทรศัพท์มือถือไลน์เนี่ยจะเปิดให้เราสามารถตั้งชื่อนะครับไลน์เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วเมื่อเราโทรหาใคร มันก็จะขึ้นชื่อที่เราตั้งนั่นแหละโทรหาเขา ยิ่งเป็นโทรศัพท์ iPhone ที่มีฟังก์ชันการทำงานร่วมกับ LINE เป็นอย่างดีเนี่ย จะทำให้การใช้วิธีนี้มันง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมจะโทรไปที่ โทรศัพท์ผมเองนะครับ ด้วย LINE นะครับ ก็คือเนี่ยผมสร้าง LINE ขึ้นมาตั้งชื่อว่า 191 นะครับ เห็นไหมครับผมจะตั้งชื่อว่า 191 ปึ๊บพอตั้งชื่อว่า 191 เสร็จ ผมก็จะโทรออกเข้าโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแล้วมันก็จะเด้งเตือนว่า 191 โทรมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำได้ยังไงแล้วมันทำง่ายมากนะครับ เดี๋ยวขอจอดรถแป๊บหนึ่งโอเค เสร็จปุ๊บนะครับ เมื่อผม ตั้งชื่อไลน์ว่า 191 แล้ว ผมก็จะโทรหา เบอร์ผมเองนะครับ ผ่านไลน์ หรือผ่านโทรศัพท์นะครับ คือถ้าไลน์เนี่ยมันสามารถซื้อแพ็กเกจนะครับ ให้โทรออกได้ โดยผมยอมจ่ายตังค์เนี่ย ผมสามารถโทรไปเบอร์ปกติได้เลย ผมไม่จำเป็นต้องโทรผ่านไลน์แต่เนี้ยผมจะทำให้ดูว่าผมไม่ได้โทรผ่าน ผมไม่ได้ซื้อแต่ผมแค่โทรเข้าไลน์ให้ดูว่าจะให้เห็นว่ามันโชว์ว่า 191 นะครับ เดี๋ยวผมกดโทรหาแล้ว ก็จะมีโทรศัพท์โทรมาเห็นไหมครับว่าเป็น 191 แต่สังเกตดูดีๆว่ามันจะมีคำว่า Line Audio นะครับ เนี่ยที่คนบอกว่าเฮ้ย191โทรเข้ามาเพราะว่าใช้โทรศัพท์ iPhone หรืออาจจะใช้ Android บางรุ่นก็จะโชว์เป็นแบบนี้นะครับว่า 191 โทรเข้ามาเนี่ยครับ ผมใช้ LINE โทรโดยผมตั้งชื่อว่า 191 เห็นไหมครับง่ายมากๆก็ทำให้คนตกใจครับว่าเฮ้ยมิจฉาชีพมันใช้เบอร์ตำรวจโทรมาได้ยังไงซึ่งถ้าขณะนั้นไม่มีสตินะครับเห็นแวบๆว่า 191 โทรเข้ามาก็จะหลงเชื่อว่าได้คุยกับตำรวจจริงๆอันนี้ให้ทุกคนรู้แล้วช่วยกันเตือนนะครับบอกต่อเยอะๆอยากให้ทุกคนรู้เท่าทันใช้เทคโนโลยีแล้วก็ต้องรู้เท่าทันว่าคนร้ายเนี่ยมาในรูปแบบอย่างไรนะครับหากเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไม่ต้องตกใจทำอย่างไร กดวางสายนะครับซึ่งในข้อความที่ส่งต่อกันมาเนี่ยเขาวางสายทันทีเนี่ยอันนี้ดีมากๆนะครับวางสายแล้วโทรไปที่191นะครับกดโทร191นะครับอย่ากดจากรายการที่โทรค้างไว้เพราะมันก็จะเป็นเบอร์ว่า191นะครับให้กดเลข191แล้วโทรออกแล้วก็บอกว่าตอนนี้เราเจอเหตุการณ์อะไรมีใครโทรเข้ามาหาเราแล้วเขาบอกอะไรเรานะครับเราจะได้รับคำแนะนำที่ดีจาก191แน่นอนนะครับ191จะบอกเราว่าคุณกำลังโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วนะครับ เป็นยังไงครับกับกลโกงเช้านี้มันเป็นกลโกงทริคง่ายๆที่คนร้ายใช้กับเราแต่ถ้าเราไม่มีสติแล้วเรากำลัง ยุ่งๆอยู่เนี่ยเราอาจจะนึกว่าเฮ้ยเราคุยกับตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมกันแน่นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝาก กดแชร์นะครับหรือส่งต่อหรือแค่ไปบอกเล่าให้กับคนที่ท่านรักคนในครอบครัวของท่านคนใน ที่ทำงานของท่านให้เขารู้และเขาจะได้ระวังตัวไปด้วยกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับจะพยายามทำให้ต่อเนื่องและสม่ำเสมอในการให้ความรู้ประชาชนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ